สะเทือนจอแก้วข่าวดีโบเบลล่าเซ็นสัญญาวิกสาม หากพูดถึงสองนางเอกที่มีแฟนคลับเป็นจำนวนมากและเล่นละครปังไปกับหัวใจตอนนี้เป็นสีชมพูต้องยกให้สองคนนี้เลยล่ะค่ะอย่างนางเอกสูงยาวข่าวดีโบเมลดาและเบลล่าราณีแฟนๆก็ต่างรอผลงานของเธอทั้งคู่อย่างหมดหน้าตักและเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดี สำหรับโบเมลดาเธอหมดสัญญาวิกหมอชิดและผันตัวเป็นนักแสดงอิสระท่ามกลางแฟนจอแก้วลุ้นกันหนักมากว่าเธอจะตัดสินใจอนาคตทางการแสดงเช่นไรและก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเธอได้ปักหมุดกับทางช่องสามเรียกเสียงฮือฮาสนั่นโซเชียลอย่างมาก อีกคนอยู่กับสถานีมานานมากกลายเป็นโลโก้ช่องเล่นละครเรตติ้งดีมาตลอดสำหรับเบลล่าราณีที่ตอนนี้ก็เตรียมมีงานละครเรื่องต่อไปรอแค่เผยข่าวดีอีกระลอกให้กับทัพแฟนคลับล่าสุดเธอเซ็นสัญญาอีกครั้งกลายเป็นข่าวดีของวงการจอแก้วในช่วงเช้าของวันนี้ไปเลยล่ะค่ะ